สวัสดีครับ กลับมาอีกครั้งนะครับกับรายการ Technical Gamer TV นะกับผม ก้องคนเดิมนะครับ วันนี้นะผมจะมาแก้มือจากรอบที่แล้ว ที่ผมได้ตายไปในขณะที่ปฏิบัติภารกิจ รอบนี้ผมก็ไม่มีอะไรมากนะ เริ่มเลยแล้วกันนะครับ กรุณารอสักครู่ รอสักครู่นะฮะ ผมรู้สึกแย่มากเลย รอบที่แล้วนี่มันทำผมเฟลหนักมาก รอบนี้ผมต้องกลับมาแก้มือให้ได้นะผมจะต้อง ฝ่าฟันอุปสรรคมากมายไปถึงบอส ให้ได้นะ โอเคฮะและนี่หน่วยที่ผมเล่นก็คือหน่วยเฟรมบัคนะครับ เริ่มเลยนะ ชึบโอเค เอ้าเฮ้ย ท่านผู้ชมครับผมมีอะไรจะบอกครับ ซวยแล้วครับเนี่ยผมลืมใส่บอทมาว่ะ เฮ้ย ไม่เป็นไรนะฮะเล่นคนเดียวก็มันดีนะท้าทาย แต่ก็กลัวนะ เดี๋ยวนะครับท่านผู้ชมต้องอยู่เป็นเพื่อนผมนะครับ นี่ไงครับแม่งจะมาก็มากันแล้ว คือว่า1ดอกครับถามว่าคุณสมบัติของเฟรมบัคทำอะไรได้ นะฮะผมเคยบอกเหมือนผมจะเคยบอกท่านผู้ชมไปในคลิปที่แล้วแล้วนะว่าคุณสมบัติของเฟรมบัคเนี่ย มันจะยิงปืนแม็ก10เป็นลูกปืนไฟได้ แล้วก็เพิ่มคุณสมบัติในการใช้ ปืนเฟรม ปืนยิงไฟนะฮะปืนพ่นไฟ นั่นเอง นะครับแต่ตอนนี้เนี่ยแค่ stage แรกผมก็ลำบากจะแย่อยู่แล้ววะ แป๊บนึงนะครับท่านผู้ชมตอนนี้ผมไม่ค่อยมีอารมณ์มากเท่าไหร่เพราะว่า นี่มันก็ดึกแล้วเนี่ยนี่ผม cast ดึกนะ cast รอบดึกครับก่อนนอน ตอนนี้ก็เริ่มง่วงแล้วล่ะตาลายๆว่า โอ้ ยิงให้หน้าหายกันไปข้างนึงนะ มันไม่ต้องมีหน้าไปพ่นนะ ยังไงผมก็ต้องรอดไปให้ได้ครับเพื่อท่านผู้ชมทางบ้าน ที่เชียร์กำลังใจให้กำลังใจมาให้ผมด้วยนะ ท่านผู้ชมครับ ตอนนี้ทุกอย่างเริ่มจะแย่แล้วครับ ถึงอีกฝ่ายจะตายยิง headshot อย่างเดียวครับหัวหายหมดแล้ว เฮ้ยจะโหมันเดินตามผมได้นะครับขนาดหัวหลุดแล้วไม่ธรรมดา ว้าแม่งเอาอะไรพ่นใส่กูวะโหทุเรศมากเลย ผีมันสะทุนมากเลยครับท่านผู้ชม <coughs> เนี่ย Killing Floor Killing Floor ผมรู้นะว่าคลิปนี้เนี่ยอัด cast ไม่มันเท่าคลิปที่แล้วแต่ว่า คืออันนี้ผมจะกลับมาแก้มือเฉยๆผมรู้ตัวดีครับใช่ผมรู้ตัวเอง รู้ตัวเองแล้ว สิ่งที่ผมทำเนี่ย ช่างโหดร้าย ผมรู้ว่าการที่ยิงหัวของใครให้มันระเบิดเนี่ยมัน ไม่ใช่เรื่อง ยาก แต่มันก็ไม่ง่าย มันบอกให้ผมเลี้ยวซ้ายว่ะ ทางไหนวะเนี่ย
Shift your asses, guys. Time's getting short.
บ่นอะไรเนี่ย จะไปรู้กับมึงเนี่ยอ้าว ทางไหนอะ คุณผู้ชมครับใครจะบอกครับผมหาทางไปร้านขายของไม่เจอ ดูเหมือน stage นี้ผมต้องลุยต่ออีกแล้ว มันบอกว่าแถวเนี้ย อ๋อตรงนี้ก็ว่า เดี๋ยวต้องซื้ออย่างไวเลย เฟรมทราวเสร็จ เสร็จเสร็จเสร็จแล้วครับเสร็จแล้วครับท่านผู้ชมผมซื้อทัน ครับ
That's some good stuff I sold you.
หน้าที่ ของเฟรม ไฟอะไร วะไฟบัคที่ดี
Put it to good use.
ครับต้องมีปืนไฟติดตัวอย่างนี้นะฮะ ต้องมีปืนพกคู่ ครับแล้วก็ยิงมั่วเลยครับ ไม่ได้นะครับต้องยิงมั่ว เสียวหลังจังเลยนั่นไงเอาแล้วไง แล้วไงคุณโดนล้อมแล้วไง ผมว่าเรามันต้องเล่นอย่างนี้ใส่ผมอะ ผมก็ทำใจไว้แล้วล่ะ นะครับเดี๋ยวครับท่านผู้ชมครับผมเริ่มจะแย่แล้ว ครับแย่แล้ว เฟรมบัค level up แล้ว ดีใจกับตัวเองนะครับ เหมือนเมื่อคลิปที่แล้วเนี่ยผมจะไม่ได้ใส่สายเข้าไปนะ เพราะผมลืมใส่ไปนะครับเดี๋ยวผมจะสอนอีกทีว่าฟังก์ชันในเกมนี้มันมีอะไรบ้าง นะ ก็รู้ว่าใครๆหลายคนก็เล่นเป็นแล้วล่ะแต่ว่า สำหรับคนที่เล่นไม่เป็นก็มาดูได้นะครับผมจะไม่ทิ้งคุณแน่เพราะว่า ผมเคยเป็นมาก่อนนะไม่รู้อะไรเลย ก็มาเล่น เลือกสายไม่ได้แย่งจริง เหมือนผมจะเจอลูกซองนั่นแหละแต่มันเก็บไม่ได้
Shop will open soon, lads.
ยังเก็บพวกมันกัน เสียวหลัง โอเคครับเหมือนอีกบอทนะเหลือตัวเดียวละเคลียร์
Shop is open, boys.
เรียบร้อยครับ
Come get me.
โหดไหมฮะเฟรมบัค สนใจก็มาเล่นกันได้นะตัวนี้ สายนี้เนี่ยถือว่าเป็นสายที่โหดสายหนึ่งเลยทีเดียว ครับผมเรื่องคุณสมบัติในแต่ละสายเนี่ยผมจะบอกอีกที บอกเลยก็ได้ เฟรมบัคนะครับ เฟรมบัคจะเป็นสายที่เพิ่มความแรงให้ปืนไฟ แล้วก็ จะยิงปืนแม็ก10เป็นไฟได้ กับ สาย พยาบาลหน่วยแพทย์ จะสามารถเพิ่ม heal ให้เพื่อนแล้วก็ heal ได้แรงขึ้น นะครับ support จะเป็นสายที่ ยังไงล่ะ คอยช่วยเหลือเพื่อนแล้วก็ผมจำ status มันไม่ได้ไง โทษนะครับเดี๋ยวมันมีอีกอะ ผมจำได้แค่นี้วะ
They're coming.
นะฮะ
I'm gone.
ไม่มีเพื่อนเล่นด้วยแล้วมันไม่มัน ถ้าคุณผู้ชมสงสัยว่านี่มึงมา cast ตอนกี่ทุ่มวะเนี่ยมันไม่ใช่ทุ่มนะครับมันเป็นตีแล้วตอนนี้ก็ราวๆตี 1กว่าๆนะครับเดี๋ยวผมก็จะนอนแล้วล่ะง่วงละ ก็ต้องทนนะฮะทนเพื่อคุณผู้ชมทุกท่าน ครับผมทนได้ ต้องเคลียร์ทีละฝั่งนะฮะเดี๋ยวมันไม่มีทางหนี แย่ละท่านผู้ชมแย่ละ โอ้ไม่รอดแล้วกู ครับท่านผู้ชมครับเหมือนคลิปนี้ผมก็จะเฟลอีกครั้งนะ เดี๋ยวผมจะเข้าไปจนมุมไม่ได้ ผมจะอึดทนให้ได้เพื่อท่านผู้ชมทุกท่านที่เชียร์ผมอยู่ทางบ้านนะฮะ เดี๋ยวท่านผู้ชมเดี๋ยว ต้องหาทางหนีกัน เดี๋ยวนะครับ โหโคตรลุ้นนะท่านผู้ชมเนี่ยจริงๆ ก็ เจ็บนะโว้ย เจ็บนะโว้ยตอนนี้ยิงมั่วนะ ถ้าเกิดไฟมันเผาโดน ซอมบี้ไปมันก็จะตายไปเองได้เห็นไหมฮะ หัวแตกตายอะไรอย่างเงี้ย นะยืนนิ่งๆเผาเลยครับเนี่ยเผาเลยเนี่ยเผาอย่างนี้เลยนะ เรียบร้อยครับเคลียร์
The shop is open, boys.
นี่แหละครับ ความน่ากลัวของไฟบัค
Come get me.
ชึบเดี๋ยวผมจิ้มก่อนจึ๊บ รู้สึกดีนะ นี่ถ้าเกิดมีบอทนี่ผมจะรู้สึก ดีใจมากกว่านี้เยอะเลยนะ ผมจะรู้สึกว่าโอ้โหนี่ผมมีเพื่อนผมจะ อบอุ่น ทั้งกายและใจนะฮะ ผมไม่รู้ไปทางไหนวะเนี่ยร้านเนี่ย ไม่ต้องซื้อแล้วมั้งแต่ผมกลัวกระสุนหมด เดี๋ยวก่อน ไปดูก่อน ผมว่ามันไม่ทันว่ะผู้ชม มันกี่วิ10ไม่ทันละ โบนัสละครับ ไปลุยกันเลยดีกว่า ดูฉากนะน่ากลัวมากเลย จะต้องวิ่งตามเก็บลูกปืน อะไรไม่เอา มาจากไหนเนี่ยข้างนอก แย่แล้วครับ เลือดผม ชักแย่แล้วจิ้ม โอ้คุณผู้ชมครับถ้าเกิดผมรอดรอบนี้ไม่ได้นะรับรองว่าจะมีคลิปแก้มือตาม แน่นอนแต่ถ้าผมรอดได้ก็คือ มันจบนะฮะ ภาวนาช่วยให้ผมรอดได้ทีเพราะผมจะชักจะง่วงแล้วโอ้ ตาผมลาย เดี๋ยวผมต้องไปที่ที่มันปลอดภัยที่สุด โอ้ท่านผู้ชมครับ ขอโทษนะครับผมขอโทษจริงๆยังไงผมก็ไม่รอดอะขอโทษจริงๆนะครับแค่นี้ฮะเดี๋ยวคลิปหน้าผมจะเคลียร์ stage ให้ได้จะ